ฟังนะเจ้ากรรมนายเวรมึงอยู่ตรงแห่งหนตำบลใดในชั้นฟ้านภาลัยตรงไหนก็แล้วแต่กูไม่รู้ว่ามึงคือใครและเป็นเวรเป็นกรรมกับกูตั้งแต่เมื่อไหร่กูประณามมึงก่อนมึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรหน้าโง่เซ่อไอ้ควายมึงจำไว้ถ้ามึงทำให้คนอย่างกูเจ๊งเจ็บจนวิบัติหายนะสิ้นเนื้อบาดาตัวมึงรู้ไหมว่าจะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นระหว่างมึงกับกูมึงไม่ได้หนี้มึงคืออะไรควาย สองถ้ามึงยังทรมานให้กูมีมั่งไม่มีมั่งเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนนู่นนี่มึงก็จะติดขัดพร้อมกูมึงจะเหลือสังฆทานกระป๋องแค่นี้ และถ้ามึงทำให้กูโคตรรวยกูทอดกฐินให้มึงปีละสิบล้านมึงลองคิดดูสิว่ามึงกับกูหนี้สินอันไหนจะหมดเร็วกว่ากันจริงไหม